เดี๋ยวมองให้นั่งต่อนั่งนี่ล่ะ เดี๋ยวมองให้นั่งต่อนั่งนี่
น้องนุชนะครับน้องก็ นุชนุช นุช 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 น้องนุชนะครับ
เบาลง
JNNXXK_KOK เด้อผู้ใดอยากไปส่งเขาไปได้ครับผม
แรงลงเลยเด้อขอไปเอาไอจีมัน
ว่ามันสวยหรอกมันเป็นแล้วตอนนี้ ขึ้นไปแล้วหายโอ้สุดยอดเสียดายแกมาก
ปัดขึ้นถนนเอียงไปเฉียงไปด้านนี้ด้วย แอนรอบก็จะดึงง่ายไปมา
สามตัวพอ
ง่ายต่อง่ายง่ายกว่า
ไปไหนผู้ชม
มาแล้วครับสวัสดี ไปพี่น้องไปครับ โอ้ยนี่ครับความยิ่งใหญ่ สุดยอดครับของพี่น้องบ้านบัวโคก อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ
ที่มาถีเวลาเร็วๆถ่ายดูดิ
เลี้ยวเลี้ยวจังหน่อย
ไป
ว่าอะไรว่าอะไร
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พี่น้องพี่น้องเพื่อนมา
บั้งไฟล้านผู้ชมมาแล้ว โอ้10 ล้านนะบั้งไฟ10 ล้าน
มอบของที่ระลึกจากท่าน วรภพ บุษยจักรนะคะปลัด อำเภอท่าตูมหัวหน้างานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอท่าตูมนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะทั้งผู้รับมอบและผู้มอบ
บั้งไฟ10 ล้านท่านผู้ชมกำลังขึ้นฐาน <coughs> ยิ่งใหญ่อลังการมากที่ บ้านบัวโคกท่านผู้ชมนี่ไง
ลำดับต่อไปขอเรียนการนะคะอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุรินทร์นะคะได้รับมอบของที่ระลึกจากท่านสจ.คมกฤษ
ใหญ่มาก
สรัญวรพนาสมาชิกจังหวัดสุรินทร์อำเภอรัตนบุรีค่ะ
ผู้ชมเยอะมาก นั่งสู่ฐานผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปว่า จะเป็นประการใด คนเยอะมากเลย
สว
อากาศร้อนมาก
ดูแล พูดเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้รับมอบของที่ระลึก
โอ้ยดูเสียผู้ชมใหญ่โตมโหฬารมากเลย กำลังเตรียม ยกขึ้นฐานนะครับสู่ฐาน
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านปฏิตาตันติรัตนานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขตของที่ระลึก จากท่าน นาทิพย์
เนี่ยดูสิเขาต้อง พิถีพิถันอย่างเคร่งครัดทีเดียวท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่ที่
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านกิติชัยเกตวงศาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะคะได้รับมอบของที่ระลึกจากนายพัทรจารุธนิตกุล
อยู่ด้านบนนั่น โอ้ยดูสิ อันนี้กำลังดึงขึ้น เป็นช่วงที่ระหว่างจุดสำคัญ
เพื่อแสดงความขอบพระคุณจาก
ครับ
พวกเราชาวตำบลบัวโคกอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญ นายเกษมสรรจุไรวันสุทธินายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคก
สวยจัง
และนายพิทยาสุวรรณลา นายกเทศมนตรีตำบลดงแก
อันก็ดึง ข้างบนก็ดึงขึ้น
ได้ยื่นหนังสือเพื่อรายงานสภาพปัญหา
ด้านล่างก็ดึง ด้านล่างก็ดึง
และเสนอความต้องการเพื่อรับความช่วยเหลือของประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ด้านล่าง
โหมีหลายๆตำบลเกือบทุกตำบลเลยนะคะ
โอเค ต้
ท่านเป็นผู้ที่จะมาทำปรับทุกข์บำรุงสุข
องคุมเข้ม นะต้องถี่ถ้วนนะครับ
ให้พวกเรา
น้ำหนัก
นะคะก็ โอกาสที่ท่านได้มา เยี่ยมเยือนพวกเราแล้วนะคะก็ขออนุญาตในช่วงนี้ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของเราถือโอกาส
ทีมงาน ต้อง
เสนอ
ถี่ถ้วนมากท่านผู้ชม
นะคะรายงานความต้องการนะคะรายงานของสภาพปัญหาเพื่อรับการช่วยเหลือนะคะ
ต้องรอบคอบทีเดียว เดี๋ยวเราลุ้นตอนต่อไปว่าจะเป็นประการใดท่านผู้ชมตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกแผนกที่รับผิดชอบกำลังเร่ง ยึดติดผูกบั้งไฟติดกระถาน จะได้เตรียมเวลาจุดเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ
ผู้คนก็เยอะทีเดียว
ก็หวังว่าจะได้รับความเมตตาจากท่านประธานในพิธีของเราท่านธาดาคำศรี ผู้ที่จะ รับเรื่อง ร้องทุกข์เสนอนะคะข้อเสนอแนะของพวกเรานะเพื่อ
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
พิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปนะคะ
เดี๋ยวติดตามในช่วง
และในลำดับต่อไปขออนุญาต
ตอนจุด ต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษอภัยเด้อสวัสดีครับ